สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูข่าวพิเศษ จากไอ้จ่าลูกอีช่างดูดจ่าคนนี้ดิฉันคาดว่าก่อนจะมาเป็นทหารหรือไม่ก็ชาติที่แล้วเคยรับจ้างดูดซ่วมมาก่อน ชีวิตนี้ถึงขยันดูดเหลือเกินดูดคลิปคนอื่นมาเดี๋ยวไปดูกันค่ะเอามาเฉพาะภาพนะคะ อันนี้เป็นปกคลิปจาก ช่องของไอ้จ่าจอมดูดนี่แหละค่ะเขาขึ้นแคปชั่นไว้ว่าเดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟังชัดๆนะคะ ทนายลุงพลเคลื่อนไหวได้ใจ เอฟ ซี เต็มๆเรื่องสำคัญถึงลุงพลป้าแตน แล้วก็ให้เครดิตไว้ว่าหลังบ้านทนายลุงพล น่าสนใจนะคะว่าทนายลุงพลเคลื่อนไหวเรื่องอะไรดิฉันเลยตามไปดูต้นฉบับค่ะ แต่ต้นฉบับเป็นแบบนี้ ต้นฉบับเป็นปกคลิปในหลังบ้านทนายลุงพล ก็เป็นรูปเมียทนายตัวทนายสองคนยืนอยู่หลังบ้านทนายขอมอบสิ่งนี้แล้วก็ question mark ให้ท่านทนายใครฝากอะไรมา question mark
ในซองนี้นะคะ เป็นเงินร่วมทำบุญของลุงพลป้าแตนนะคะ ที่ร่วมมามอบในการทำบุญบ้านในครั้งนี้ของเรานะคะ มาร่วมกับท่านทนายสุรชัยมีชัยนะคะ ทุกท่านก็ตัวไม่ได้มานะคะ แต่ส่งกำลังใจมาร่วมบุญในครั้งนี้นะคะ ก็ขอมอบ นะคะ มอบให้กับท่านทนายเลยนะคะ
อ่า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะครับร่วมทำบุญในครั้งนี้
พูดดัง
ขอบคุณลุงพลป้าแตนที่ได้ร่วมทำบุญร่วมกันในวันนี้ขอให้มีความเจริญและก็ มีความสุขความแรงสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณครับ แน่นอน
สรุปได้ว่าที่หลังบ้านทนายเคลื่อนไหว F ทนายลุงพลเคลื่อนไหวได้ใจ เอฟ ซี เต็มๆก็คือ ทางทีมธรรมสังกสีเขาจัด เอ่อทำบุญบ้านทำบุญสำนักงานอ๋อนี่เป็นการเคลื่อนไหวที่ เอฟ ซี ได้ใจมากได้ใจที่ลุงพลใส่ซองลงให้ทนาย ถ้าเราดูจากคลิปของไอ้จ่าจอมดูดเราจะคิดว่าอุ้ยเคลื่อนไหวแล้วได้ใจ เอฟ ซี ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีจริงไหมคะ โอ้ดิฉันเลยนึกว่าอุ้ยหรือว่าเขา ยื่น อุทธรณ์คดีลุกป่าแล้ววะหรืออะไรยังไงมีประกาศยื่นอุทธรณ์หรือมีประกาศอะไรอะไรสำคัญมีพยานสำคัญเพิ่มในคดีหลักหรือเปล่าหรือ ความเคลื่อนไหวคือเขาจัดงานเลี้ยงค่ะจัดเลี้ยงโต๊ะจีนหลังจากที่เอาพระมาสวดทำบุญบ้านทำบุญสำนักงาน อ๋อนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่คือไม่ได้เคลื่อนไหวมานานทุกคนก็เลยตื่นเต้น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 มากพอได้เห็นทนายของลุงพลเคลื่อนไหวแล้วออกมาจัดงานทำบุญ นั่นแปลว่า ยังไม่เจอคุกยังรอดคุกคดีน้ำส้มเจ็ดจิ๋มอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าถึงได้อุ้ยได้ใจมากเลยนี่ยังไม่เจอคุกนะเห็นไหมทนายเขายังอยู่เนี่ยไหนบอกโดนน้ำส้มเจ็ดจิ๋มไงนี่ยังอยู่นะ <laughs> นี่เป็นคุณภาพของ ช่องยูทูบเบอร์ฝั่ง จำเลยสองผัวเมียจริงๆค่ะ ไอตัวที่วนอยู่รอบนาก็ ไม่มีแคปชั่นไม่มีคอนเทนต์อะไรนอกจากคอนเทนต์กรรมกร กลางคืนก็นั่งไลฟ์ขอสติ๊กเกอร์หาเงินหาทองไป ทำเป็นเขียนบางคนก็ปากดีหน่อยบางคนปากแปรๆหน่อยปากดีหน่อยก็จะทำเป็นเขียนแคปชั่นที่มันดูแล้วโอ้โหมันเป็น อะไรที่มันกินใจลึกซึ้งอย่างนู้นอย่างนี้สอนคนอื่นเขาไม่รู้จักสอนตัวมึงเองหรอกไอเวร ไอ้ที่เป็นวงแหวนรอบนอกก็นั่งมโนไปตีกับคนนู้นตีกับคนนี้วันๆหนึ่งเที่ยวตาม คือมีคุณภาพเท่านี้จริงๆค่ะ มีคุณภาพแค่โกหกตอแหลเอาเรื่องนิดเดียว มาเล่าขยายและเรื่องที่เอามาทั้งหมดก็คือ ไปดูดคลิปคนอื่นเข้ามาทำมาหากินมีปัญญาอยู่แค่นี้จริงๆ คนฝั่งจำเลยสองผัวเมียมีปัญญาแต่หาผลประโยชน์ด้วยการหลอกลวงต้มตุ๋นความคิดคนอื่นเขา ต้องถามว่าความเคลื่อนไหวในการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยมันได้ใจตรงไหนคะ สิ่งที่ควรจะใช้กับคำว่าได้ใจ เอฟ ซี ของฝ่ายจำเลยเนี่ยก็คือมันควรจะเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับคดี มันมีแววว่า คดีจะรอดนะลูกป่าจะรอดอย่างนู้นอย่างนี้ อันนั้นสิมันถึงจะเออได้ใจว่าเฮ้ยทำงานดี ว่าไปไอ้ซองขาวที่ใส่ไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่เงินช่วยทำบุญแต่เป็นเงินค้างค่าตัวค่าแรงทนายหรือเปล่า ค้างค่าแรงทนายหรือเปล่า มันก็ชวนให้คิดนะคะ มันก็ชวนให้คิดข่าวมันลือหนาหูและไอ้พวกข่าวลือแต่ละครั้งมันลือทีไรมันจริงทุกทีสินะ จะบอกก็ต้องพิสูจน์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช่ แต่ในเมื่อเขาไม่ยอมพิสูจน์ไม่ยอมพูดความจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินแสนหนึ่งไม่มีใครยอมพูดความจริงทั้งนั้นไหนบอกจะแถลงจะอะไรก็ไม่มีใครกล้าพูดสักคำหนึ่ง พอไม่พูด มันก็ทำให้เราต้องเชื่อข่าวลือว่าคุณไม่กล้าพูดเพราะว่ามันเป็นจริงตามที่ลือคุณเลยเลี่ยงไม่พูด มันทำให้คนต้องสรุปด้วยวิธีนี้ด้วยวิธีรวบยอด เพราะว่ามันหลายๆครั้งแล้วมันเป็นแบบนี้ ดูตั้งแต่การเดินแสวงบาปเห็นไหมคะ สุดท้ายท้ายที่สุดเราก็ค้นพบว่าคุณไม่มีใบอนุญาตอย่างที่คุณโม้กันไว้ นี่แหละค่ะการกระทำแบบนี้มันทำให้แคปชั่นต่างๆหรือการพูดการบรรยาย การวิเคราะห์สถานการณ์ของฝ่ายจำเลยสองผัวเมีย มันไม่มีความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้มันกลายเป็นเรื่อง ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กกันไปซะแล้ว โดยเฉพาะกับเอ่อเรื่องที่นายณัฐีใจบุญ แทนที่จะไปช่วยในนาบ้างหรือไปทำคอนเทนต์ในนา กลับไปต้องไปทำคอนเทนต์ ไล่ทะเลาะกับอีกฝั่งหนึ่ง ดิฉันตั้งคำถามว่า มันเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจหรือเปล่า หรือมันเป็นการสร้างคอนเทนต์สู้เรื่องของน้องต่อเพราะตอนนี้ฝั่ง ตรงกันข้ามเนี่ยไม่ค่อยมีใครจะไปสนใจทุกคนจะพากันไปทำคดีที่บางเลนมากกว่า เพราะไม่มีใครพูดเรื่องของ ดงดอกพูดเรื่องของจำเลยมันก็เหมือนกับว่าคนพวกนี้ก็เลยไม่รู้จะมีอะไรจะด่าจะเถียงจะสู้ ก็เลยต้องพยายามสร้างคอนเทนต์อย่างอื่นขึ้นมา มันเป็นลักษณะคอนเทนต์ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก สวนกันไปสวนกันมาท้ากันไปท้ากันมา ในที่สุดมันจะกลายเป็น เจ้ากันคือสมัครใจวิวาท ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีใคร ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาความจริงออกมาสักทีหนึ่งไอ้คนที่บอกว่านี่นะมันไปแจ้งความไอ้นี่ไว้อย่างงู้นอย่างนี้ดิฉันบอกเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีใครมาบอกอย่างนี้บอกไปแจ้งความดิฉันนี่สิ่งที่ฉันจะทำก็คือดิฉันจะไปสถานีนั้นเนี่ย แล้วก็ไปถามด้วยตัวเอง ว่ามีการดำเนินการอะไรบางอย่าง สำหรับดิฉันหรือไม่ดิฉันต้องทำอย่างไร มันจะได้ออกมาชัดเจนว่ามีหรือไม่มีมันไปทำอะไรยังไง ไม่งั้นต่างคนก็จะต่างไปทำคอนเทนต์อยู่ตรง หน้าโรงพัก ท้ากันไปท้ากันมาไอ้คนนี้ท้าให้ไอ้คนนั้นไปหาตอนวันตอนนั้นตอนนี้ไอ้นั่นใหม่ไป ด่ากันไปด่ากันมาวันรุ่งขึ้นไปแล้วบอกกูมาแล้วมึงไปไหน เล่นเป็นลิงหลอกเจ้ากันอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือคุณภาพชั้นต่ำ ของยูทูบเบอร์ฝั่งข้างไข่ข้างแขม ที่ดิฉันอยากจะชี้ให้เห็น เห็นตัวอย่างชัดๆเรื่องนี้ ทนายลุงพลเคลื่อนไหวแล้วได้ใจ เอฟ ซี เต็มๆอ๋อ จัดงานทำบุญบ้านแจกซองขาวได้ใจ เอฟ ซี พวก เอฟ ซี คงถนัดเนาะ ใส่ซองขาวช่วยทำบุญ เอาละค่ะคลิปนี้ดิฉันชี้ให้เห็นตรงนี้ ต่อไปก็จะระมัดระวัง แต่ตัวดิฉันเองดิฉันยอมรับว่าพอเห็นตรงนี้ดิฉันก็มั่นใจว่าไอ้นี่ ทำคอนเทนต์หลอกอีกแล้วถึงต้องไปค้นต้นตอดูว่าตกลงต้นตอมันเรื่องอะไรหรือ ที่อยากจะบอกก็คือ คนพวกนี้ ทำตัวเองตกต่ำทำตัวเองให้น่าสมเพชและพลอยทำให้ ความน่าเชื่อถือของจำเลยสองผัวเมีย ต่ำเตี้ยเรี่ยดินไปเรื่อยๆอีกหน่อยมันจะตกลงนรกค่ะ